สวัสดีค่ะ วันนี้หมอหน่อยจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเคาะปอดให้ลูกนะคะ การเคาะปอดนะคะ จะใช้แรงสั่นสะเทือนเวลาที่เราเคาะขับเสมหะที่อยู่ปลายหลอดลมนะคะ ออกมาที่หลอดลมใหญ่ทำให้ลูกสามารถไอแล้วก็ขับเสมหะออกมาได้ ซึ่งมีประโยชน์เวลาที่ลูกเราไอเยอะๆและมีโอกาสที่เสมหะจะอุดตันในปอดนะ ซึ่งวิธีการในการเคาะปอดนะคะ สามารถทำได้เองที่บ้านเลย โดยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ งอมือนะคะ ให้เป็นอุ้งแบบนี้ เพื่อให้เวลาที่เราเคาะลูกไม่เจ็บนะ หลังจากนั้นเคาะไปเรื่อยๆนะคะ ความถี่สม่ำเสมอไปทั่วๆปอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะทำอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็สลับมาทำด้านข้าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ข้างละ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็ไปทำทางด้านหลังอีก ห้า นาทีนะคะ โดยรวมการเคาะปอดไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีต่อครั้งค่ะ โดยสามารถทำได้เช้าเย็นหรือว่าเวลาที่ลูกเรามีอาการไอมากๆก็สามารถทำได้เลยค่ะ จะช่วยให้ลูกสามารถขับเสมหะออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ป้องกันภาวะติดเชื้อแล้วก็การอุดตันที่ปอดนะคะยังไงก็ตามขอให้เด็กทุกคนหายป่วยไวๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ